ทุกคนคะมาเจอโรงแรมสวย มีวิวแม่น้ำโขงทุกห้องที่นครพนม Mekong Pano Villa ทุกคน เปิดห้องมาเจอแบบนี้เลยค่ะ วิวแม่น้ำโขงแบบนี้เลย ทุกคนบรรยากาศดีมาก วันนี้มาพักฝนตกด้วยทุกคน โอ้ยบรรยากาศโคตรดีนะคะ ทุกคน นี่ไปดูวิวก่อนเลยทุกคน วิวดีมากโห ที่พักที่นี่ติดริมโขงทุกห้องราคาเริ่มต้นแค่ 890 บาทเท่านั้นปาไปดูด้านในกันทุกคนมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอะไรบ้างเนาะ มา มาจ้า นี่เลยทุกคนเตียงนอนของเขานะคะ ก็จะเป็นเตียงนอนไซส์ใหญ่ king size ห้องนี้เป็นห้องเตียงเดี่ยว มีหมอน2ใบจ้า นุ่มมาก โห แล้วก็จะมีนะคะทีวีเนาะผ้าเช็ดตัว2ผืน มีแอร์ มีกาน้ำร้อน แก้ว มีกาแฟ มีน้ำดื่มให้ มีกระดาษทิชชู่ให้ครบครัน ถัดมาที่ห้องน้ำของเราจ้ะทุกคน นี่แยกโซนเปียก แยกโซนแห้งอย่างชัดเจน ห้องน้ำก็คือดีมากเลยนะทุกคน ที่สำคัญนะคะ ผู้หญิงจะขาดไม่ได้เลย ไดร์เป่าผมต้องมีทุกห้องทุกที่นะทุกคน บอกได้เลยว่าห้องเขากว้างมาก ทุกคนดูดิ ที่สำคัญโรงแรมนี้ตอนเย็นนะคะ ที่ชั้นดาดฟ้าจะมี rooftop นั่งทานอาหารชิลๆ บรรยากาศดีๆ ตอนเย็นได้เลย ด้านล่างนะคะ ชั้นหนึ่งก็จะมีคาเฟ่ด้วยจ้า ราคาห้องที่หนูอ้อมพักวันนี้นะคะ อยู่ที่ 1,090 บาทค่ะทุกคนสำหรับวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะคะ แล้วก็วันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ราคาจะอยู่ที่ 1,290 บาทจ้า หนูอ้อมฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่มาที่นครพนมนะคะ แนะนำที่นี่เลย Mekong Pano Villa จ้า